ได้เวลาอันสมควรแล้วก่อนอื่นก็ขอกล่าว สวัสดีต้อนรับผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ อันนี้หนูชื่อเมย์นะคะปากคลองพนังตักวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่กล่าวต้อนรับ แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนแบบคร่าวๆนะคะ ขอเชิญผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่แนะนำตัวแล้วก็
ครับ สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ศิษวัสดิ์ชนทวีที่บ้านหมู่ที่7บ้านปากคลองมะนังตัก หมู่บ้านปากคลองมะนังตักนี่เดี๋ยวเรารู้จักกับบริบทของหมู่ตะวันออกเฉียงใต้ มันจะติดอ่าวปากมหา แล้วก็ทิศใต้จะติดกับ หมู่3บ้านหัวแหลมตำบลนาทุ่ง ทิศใต้ถ้าคิดเป็นไร่ก็ 1,600 ไร่ แต่ก็เป็นป่าสงวน2484และ300ไร่ แล้วก็ที่ของเอกที่มีเอกสารสิทธิ์อยู่1,000 กว่าไร่ มีครัวเรือนอยู่120ครัวเรือน รวมกับบ้านพักข้าราชการของศูนย์วิจัยด้วย แล้วก็ห้องแถว จะอยู่ประมาณ120ครัวเรือน มีประชากรอยู่450สวนแล้วก็รับจ้างทั่วไป สวนก็ที่ทำสวนก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะพื้นที่มันน้อย แล้วก็ สถานที่สำคัญก็มีวัดปากโคง วัดปากโคง ซึ่งสร้างมาสมัยพ.ศ. ประมาณ27 พ.ศ. 27นะ โดยอาจารย์สมผล แล้วก็มีศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อ่าวไทยตอนกลาง ภาคใต้ตอนกลางครับ แล้วก็ไอ อาชีพประมงก็มีหลายประเภทครับมีเรือประมงไดหมึก เรือประมงอวนปู ปูก็ปูม้า แล้วก็มีเรืออวนจม ก็ปลาทูมั่งปลาอะไรหลายชนิด ประมงก็ต้องแยกหลายประเภทเพราะ มันทำไม่เหมือนกันครับ แล้วก็มีไอ้พวกประมงที่ปลาใหญ่ แล้วก็มี ตกปลา แล้วก็สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือแหลมหัวโมกคอกวางตอนนี้ก็ กำลังจะพัฒนาเริ่มติดอันดับของจังหวัดชุมพรแล้วเพราะเป็นพื้นที่ที่เป็นหาดหินที่สวย
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันวัน
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมวัด ศูนย์วิจัยแล้วก็แหลมหัวโมกคอกวาง แต่ตอนนี้ที่มันพัฒนาไปไม่ได้เยอะก็คือปัญหาเรื่อง ไม่มีไฟฟ้า ไปเที่ยวได้เฉพาะกลางวันพอกลางคืนมันค่อนข้างจะเปลี่ยว เพราะจาก ป้อมตำรวจไปถึงรถไม่ที่ไม่มีไฟฟ้าอยู่ประมาณ3 กิโล และ ก็ถือว่าไกลเพราะมันอยู่บนเขา ต่อไปก็น่าจะ นี่ทางอบต.แล้วก็หมู่บ้านเขาก็ร่วมกัน จะดันให้มีไฟฟ้าครับ เดี๋ยว
แล้วเราทำเพจไหมครับผู้ใหญ่ทำเพจของที่นี่ไหม
เพจหมู่บ้าน
เพจของหมู่บ้านนะบ้านปากคลองพลังตักหมู่7เนี่ย
เป็ด ยังเลยครับเราเริ่มจะหัดเดินเดี๋ยว
จะได้เอารายละเอียดต่างๆ
ยังเริ่ม
เหมือนเพจตอนนี้เหมือนทางบริษัทเขาจะทำให้
เนี่ยไปใส่ในนั้น
บริษัทเขาออกแบบมา
ใช่ไหมพี่
เขาทำให้หรอ
เขาจะทำให้เปล่า
จากนั้นน้อง
เพราะมันไม่ได้อยู่ใน
กำลังอิน
เงื่อนไข ไม่อยู่ในเงื่อนไข ของ
ไม่มีอะ
ยานเขา
หมู่บ้านต้องสร้างเอง
แต่ว่าเขาน่า
แล้วของพัฒนาชุมชนเรามีรายละเอียดอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้
จะลงเพจ local อะไรให้
แต่ว่าเป็นเพจของบริษัทเขาว่าเขาลง
แล้วของพัฒนาชุมชนมีรายละเอียดตรงนี้
ก็ไม่มีเหมือนกันหมู่บ้านต้องสร้างเอง
หมู่บ้านต้องสร้างเองนะ
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับทางอบตจะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ดำเนินการสร้างเพจให้
ให้
ว่ามันจะต้องมีแอดมินที่นี่คอยปรับปรุงข้อมูลตลอด
เพราะมันต้องเสียเงินเสียทองอะไรนี่
ใช่ครับเดี๋ยวทางอบตดำเนินการ
ครับผม อ๋อ
สร้างเพจสร้างเฟซ
งั้นฝาก
เพราะเผื่อใครก็สนใจจะมาโฮมสเตย์เนี่ยใช่ไหมมันจะได้เข้าไปในนั้นติดต่อจองห้องพักจองอะไรอาหารการกินก็ตกลงอยู่นั้นได้เลย
ก็มันจะง่ายถ้ามีเพจมีอะไรเนี่ยการติดต่อประสานงานจะ
ใช่
ใช่ใช่
ง่ายมี
ก็เป็นไปได้เนี่ยถ้าทำเพจอินกำลังอินอ่ะเขาได้มาถ่ายที่นี่แล้วก็ตอนเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็คลิปจะ
เขา
on air ตอนมกราใช่ไหมคะ
มกราแล้วเหรอนี่น้องอินบอก
ใช่ถ้าสมมติว่าได้มีเพจน้องเขาโปรโมทให้แล้วก็ให้
มกราเปล่านั้นที่เขาบอก
ติดต่อมาทางเพจเลย
เขาทำเรียบร้อยก็ต้องโยนแอดมินมาให้เราเพราะเขาอยู่ตรงนู้นเขาจะไม่รู้เรื่องราวในนี้เลย
เดี๋ยวต้องรีบ
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าสนใจมาเที่ยวชุมชนที่นี่ก็คือให้ติดต่อก็คือถ้าเป็นไปได้เพจควรจะเสร็จก่อนที่กำลัง
ใช่ไหม
ก่อนที่กำลังอินจะออกนะ
เราใช้เวลาแค่3 นาที
อีกฝั่งก็เป็นอ่าวและด้านใต้มันก็ติดไอ้ เขาเรียกล่องบางหลงเป็นคลองกว้างกันครับ แล้วก็จุดท่องเที่ยวก็มีป่าโกงกาง อยู่ประมาณ300ไร่ แล้วก็แหลมหัวโม่งคอกวางแล้วก็ป่าไอ้2484เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ครับยังสภาพยังคงเดิมอยู่
แล้วป่าโกงกางที่ผู้ใหญ่พูดเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เราเดินเข้าที่นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปมันต้องมีสะพานที่มันไป
ยังไม่มีครับไอ้นั้นยังไม่มีครับ ครับป่าไม้ก็ยังไม่ค่อยอนุญาตป่าไม้ก็ห่วง
ก็เหมือนอย่างที่อุทยานก็มีสะพานไม้เข้าไป
ครับ ครับ
มันถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องทำได้โดยที่ชุมชนเขาก็มีรายได้แล้วก็ใช้เรือของชุมชน
นั่นเคย ถ้ำตอนนี้ยังไอ้มันปัญหาเรื่องป่าไม้อะครับดร.เพราะว่ามันต้องข้ามไปเขตของป่าไม้
แต่เหมือนวันนี้ค่ะอาจารย์ ทางบริษัทเขาตัด
ไอ้ตอนนี้การสัญจรมันลำบากเพราะถนนที่ว่าขึ้นไปการที่ดร.เคยขึ้นไปครับ
ส่วน ล่องเรือออก
ตอนนี้ก็ทางอบต.เขาประสานขอใช้พื้นที่อยู่
จริงๆแล้วมันจะมี การล่องเรือ
แต่ป่าไม้ยังไม่อนุมัติ
ในถ้ำมีอะไรบ้างครับในถ้ำมีอะไรบ้างหินงอกหินย้อย
กลับไปชมบ้านปลา
แล้วก็มีอะไรอีก
แต่วันนี้
ในถ้ำนี่เมื่อก่อนเคยมีพระมาอาศัยอยู่ครับเมื่อก่อนมีบ้านคนอยู่ประมาณ
ทางบริษัทเขาตัดกิจกรรมสองกิจกรรมของเราออก
ที่จริงกิจกรรม
10หลังได้ฝั่งนั้น
ใช
ที่พูดเนี่ยเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับชุมชน
ทีห่ลังก็ช่วงไอ้
ใช่ค่ะ
เลยโดยตรง
หลังพายุเกเขาขายกันหมด
ใช่ค่ะ ก็มาที่นี่ที่ท่องเที่ยวมาไม่เยอะ
พระเขาก็เลยไม่อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีชาวบ้าน
ทีนี้
เพราะเราต้องคิดว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาจะเข้าไปดูอะไรในถ้ำไปดูในหินงอก
ทางบริษัทก็ไม่น่าจะตัดของเรา
ผู้เซเวได้อย่างเข้ามาดู
หินย้อยอย่างเดียวมันก็มีทุกแห่งแหละแต่มันต้องมีอะไรที่มันเป็นจุดสนใจไง
เข้ามาดูแล้วค่ะ เข้ามาดูแล้วค่ะ
ครับ
เดินแต่เป็นการล่องเรือ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะล่องเรือแล้วเราก็ทำเอาเรือของชาวบ้านให้มันเป็นอัตลักษณ์ของด้วย
ครับล่องเรือชมบรรยากาศ
ใช่
ป่ากงกลาง
ทั้งป่าโกงกางและก็ป่าบก
แล้วเมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกมีหิ่งห้อยด้วยเยอะไหมเยอะไหม
แล้วมันจะมีเวลาทำกิจกรรมนี่
มีครับมี
ค่ะ
ตัวหิ่งห้อยก็ทำได้
แต่ว่า
ตัวหิ่งห้อยก็ทำได้ครับ
วันนี้
ต้องคืนเดือนมืด
ถ้านักท่องเที่ยว
ครับ
ลมสงบฝนไม่ตก
อยากจะไปชมป่าโกงกาง
ครับ
หิ่งห้อยมันจะออกมา
แล้วก็จะมีอีกหน้าก็คือ
เดี๋ยวหนูจะพาไป
อ๋อนำได้
ตกปลาหมึกอะไรเงี้ยครับ
ได้ค่ะ
เพราะคนกรุงเทพเนี่ย
คือ ยังไงเราก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องของเราอยู่แล้ว
แค่หิ่งห้อยตัวเดียวเขาตื่นเขา ตื่นเต้นแล้วนะแล้วเขามาเห็นพัน
ใช่ไหมคะ
นี่ก็ตัวแต่มันก็ซ้ำกันที่ว่าไป
หมื่นตัวนี่โอ้ ถ้ายางเคยทำไง
ครับ
แต่ว่าตอนหลังมันไม่
เหมือนเรามาพักโฮมสเตย์พอกลางคืนเราก็ทำมีกิจกรรมไม่ทำ
work นะมันมี กระชังปลาเต็มไปหมดเลยก็เลยไม่เหมาะ
แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างคือตอนนี้ก็ทางธนาคารปูเขาเริ่ม ร่วมกับไอ้ศูนย์อนุรักษ์ ทำบ้านปลา เพื่อให้ปลามันอาศัยอยู่ครับทำเราไม่ได้เอาปลาออกมานะครับเราทำเพื่ออนุรักษ์ ก็มีโซนนี้แต่มันมองไม่เห็น
ทิ้งปะการังเทียมลงไปหรือไงฮะปะการังเทียม
ตอนนี้ก็ ทำบ้านปลาเอาไม้ทำเป็นกระโจมครับ ไม้ไผ่พับมันกระโจมแล้วเอาไอ้เศษต้นไม้อะไรตายๆเราไปปิดไว้ให้ปลาเข้าไปอาศัยอยู่ครับ
นักท่องเที่ยวไปชมได้ไหมบ้านปลา
ได้ครับ
แล้วที่นี่มีธนาคารปูไหม
มีครับ
มีค่ะ
นักท่องเที่ยวมาปล่อยปูได้ไหม
ได้ครับแต่มันต้องเป็นฤดูกาลนะครับมันต้องประสานมาก่อน บางทีบางหน้ามันก็ไม่มีปูไข่
ไม่ถ้ากรณีอย่างนี้เรากำหนดเป็นกิจกรรมไปเลยว่าถ้าฤดูนี้นักท่องเที่ยวมาจะได้เจอสิ่งนี้
ครับ นักท่องเที่ยวมาติดต่ออะไรเราก็กำหนดตามไอ้พื้น
เราวางกำหนดเป็นฤดูการท่องเที่ยวว่าเราจะทำอะไรในช่วงนี้ช่วงนี้มันมีกิจกรรมอะไร
ครับตามสภาพอากาศนะครับ ครับ นี่ช่วงนี้เราจะไปดูบ้านปลาก็บางทีลมมันแรงเราก็ออกไม่ได้
ช่วงมรสุม
ก็ได้อย่างเดียวก็คือว่าไปล่องเรือดูปากกงกลางอ่ะ
เราเคยคิดทำไหมเอาศาลพระภูมิไปทิ้งเป็นปะการัง
ศาลพระภูมิเก่าๆอ่ะไปทิ้งทำบ้านปลาใต้ทะเลเราพื้นที่
บ้านปลา
ไอเนี่ย
มันเหมาะไหมฮะ
ที่เขาเคยทิ้งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับมันยุบ มันเป็นเหล็กครับ พวกสปรีเขาเคยไปทิ้งมารอบแล้วครับ
นั่นแหละสักทีเอารถเมย์มาเลยรถเมย์
เขาก็เลยว่ามันไม่ดี ทีหลังมันก็ยุบหมดเลยครับเพราะมันไม่มีเหล็กศาลพระภูมิมันตั้งแต่ปูน
ที่เราจะนำเสนอของหมู่บ้านในวันนี้มีอะไรบ้าง
ไฮไลท์วันนี้อะครับ
วันนี้จะ
วันนี้ก็ตามที่ไกด์บอกก็น่าจะพาไปชมการเพาะพันธุ์เต่าทะเล การอนุบาลเต่าทะเลของศูนย์วิจัยครับ
เต่าอะไรฮะเต่าอะไรเต่าตะหนุ
มันมีเต่าตะหนุรู้สึกว่าใช่ไหม แล้วก็ไอ้การ ไอ้มันในศูนย์วิจัยเขาจะมีแนะนำ ไอ้พันธุ์ปลาอะไรด้วย เขาจัดเป็นไอ้เขาเรียกอะไรที่ มันมีศูนย์เรียนรู้ของเขา
อควาเรียมเหรอ
ไม่มีเขาไม่ได้เลี้ยงปลาไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ถึง เป็นที่อยู่ในดองโหลแล้วครับว่าปลามีพันธุ์
เขาดองโหลแล้วพันปลาว่าปลาอะไรวะ
อ๋อก็เหมือนที่แม่โจ้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ว่าพันธุ์ปลามีอะไรบ้างในพื้นถิ่น
ตอนแรกก็ธนาคารปูแต่ช่วงนี้ปูไม่มีนะ งั้นก็เยี่ยมชมธนาคารปู ปล่อยลูกปู
ปัญหาเรื่องการสัญจรของเรือประมง
มีช่วงนี้ก็ปากล่องมันตื้นเขินนะครับดรมันพอหน้าน้ำแห้ง
มีการขุดไหม แล้วมีการขุด
มีขุด เนี่ยตอนนี้ให้อบต.ประสานกับเจ้าท่าสุราษฎร์อยู่
เป็นแซนดูนขึ้นมา
ครับผม เขาจะมาขุดได้ทุกปีแต่ปีที่แล้วเขาเว้นอยู่ ก็เลยประสานให้อบต.ไปประสานให้ กรมเจ้าท่าสุราษฎร์ครับ เขาจะมาขุดได้สองปากปากล่องนี้กับปากล่องไอ้บางหลงตรงสะพานปลาครับสะพานท่าเทียบเรือเล็ก
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะมาทำเป็นพัฒนาชุมชน อันนี้เดี๋ยวจะได้รู้จักกันว่าแต่ละคน มาจากหน่วยงานไหนนะคะ เดี๋ยวงั้นขอเริ่มที่อาจารย์กุ้งก่อนเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.วีรพร
ครับ
บุคีรีค่ะ จากสาขาวิชาการท่องเที่ยวและบริการมหาวิทยาลัยแม่โจ้วิเทศที่ชุมพร
ค่ะ
ตำบลัก
ค่ะขอสวัสดีค่ะ ก็สุภาพรนารีราชปลัดอบตนาทุ่งนะคะ มีอะไรก็ยินดีช่วยเหลือค่ะ
ใครโทรมามั้ง
ลองมาได้ค่ะ
ครับทวีลาภการะเกดนะครับ เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็
รองนายกสมาคมท่องเที่ยว
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็
สมาคม
สื่อมวลชนก็คือ
นายกไปไหนครับเนี่ย ดรนัทไปไหน
ทีมข่าวชุมพรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจัดรายการวิทยุที่อุตุด้วย
อ๋อ
ที่วิทยุของกรมอุตุ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
เป็นเราพัทรเกษมครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมพรครับ
ค่ะ
เอา
ผม
สิบเอกศรีคุณพรบุญรอดครับ เป็นรองประธานธนาคารปูนา
อ๋อเรา ผู้ใหญ่แนะนำตัวไปแล้วเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ ก็เหมือนแนะนำแบบไกด์อะเนาะ
แนะนำเลย
พี่ภาวีลุยจันทร์ค่ะนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ
ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้ว ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้ว
ไปเหยียบมาแล้ว
ไปเหยียบมาแล้ว
เพราะเราเป็นคนลุยจันทร์นี่มันต้องขึ้นไปบนดวงจันทร์
มันไม่ธรรมดาหรอก
โอเคค่ะ แล้วก็
ค่ะ พี่อุ้ยค่ะคนึงแก้วนาบอนเป็นผู้ช่วยอยู่หมู่ที่7
แก้วนาบอน
ฮัลโหล
พี่อุ้ยจะเป็น คนประสานงานหลักของการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ร่วมกับผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานค่ะ ไปเลยค่ะ
อนิพาวงเงนะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนการรับผิดชอบตำบล
โถนั่งหน้าเนอะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิทยาชนะสินนะคะชื่อเล่นชื่อน้องเรียนค่ะ สำนักงานท่องเที่ยวชุมชนค่ะ พี่ จรัสโฉมพิทักษ์สุขผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่7ค่ะ นางสาวอรวรรณ ร่มเพชรนะคะเป็นสารกำนันของตำบลนาทุ่งค่ะ
สวัสดีครับนิวัฒน์โกกานะครับนักพัฒนาชุมชนอบตนาทุ่งครับ
สวัสดีค่ะทิติมาโกศลเมธีค่ะแอดมินเพจข่าวคนชุมพรค่ะ
แอดมินเพจแจ้งข่าวคนชุมพรแล้วก็ชุมพรออนไลน์นะคะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้เป็นการรับประทานอาหาร แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มโปรแกรมแรกนะคะ หลังจากรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประจำชุมชนค่ะ เดี๋ยวอาหารเรียบร้อยไหมคะพี่อุ้ย
พระสมุสมผล เขมาภิรโต ได้ ประชุมชาวบ้าน เรื่องก่อสร้างวัดปากคลอง สถานที่ก็ที่เนี่ยเชิงเขาเรียกเชิงเขาน้อย และเขาไทรย้อย เพราะพุทธศักราช 2524 ก็ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างวัด พุทธศักราช 2528 ก็ขออนุญาตทำใบขออนุญาตสร้างวัด พอพุทธศักราช 2529 เดือนกุมภาพันธ์ อธิบดีกรมศาสนาอนุญาตให้สร้างวัดเดือนสิงหาคม กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งวัด และเดือนธันวาคม เจ้าคณะจังหวัดชุมพร แต่งตั้งพระสมุห์สมผลเขมาภิรโต ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากคลอง พ.ศ. 2539 ทำพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ก็อยู่มากี่ปี
ส
กี่สาม
ามเก้า
สามปี
เริ่มจากได้
3 4 23
เกือบจะ 40 ปี
23เลย
40
เกือบ40 ปีแล้ว
ใช่
43 ปี
ก็ที่นี่ก็จะส่งเณรเรียนหนังสือจะรับเณรมาจากอีสานมั่งใต้มั่งอะไรแบบเนี้ย
อืม
เด็กยากจนอ่ะพามาเรียน
เรียนที่นี่หรือเรียนที่นี่
เรียนที่โรงเรียนพุทธยาคมศรีอภัย
โรงเรียนพุทธยาคม
อืม
เณรต้องบวชไหมครับ
บวช
บวชครับ
ครับ
ขอบวชเณรแล้วก็ไปเรียน
แต่ เนนจะพักที่นี่
คือว่า ใช่เด็กยากจนมาแบบเนี้ยจะบวชให้ฟรีเลยบวชแล้วก็ส่งเรียน
ครับเมื่อก่อนเรียนจะเยอะมากครับ บวชแล้วก็ส่งเรียน
เรียนก็เรียนเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปเลย
คือตอนมานี่อาจจะยังไม่ได้เป็นเณร
ใช่
แล้วก็มาบวชที่นี่
เด็ก
ใช่ใช่
พอบวชเสร็จแล้วก็
ที่ได้โอกาสบางทีครอบครัว
เด็กด้อยโอกาส
ไปเรียนแล้วก็กลับมาพัก
ครับ
ครับ
นานไหมคะแต่ละรุ่นมาพักอยู่ที่นี่
ก็เรียนปกติเหมือนเด็กเรียนทั่วไปเรียนรวม
จนจบ
จนจบม.3 ครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้เขาเลือกเองว่าเขาจะไปสายไหน
จะต่อหรือ
ใช่
ถ้าไปทางพระก็
ตั้งแต่
ต่อ
ต่อไป
ประถมจนถึงม.3 เลย
ทุกวันนี้มีกี่รูปครับที่ไปอยู่
ตอนนี้ก็มี 3-4 รูปนะ
3-4 รูป
เมื่อก่อนจะเยอะโยมแต่เด็กเดี๋ยวนี้เขาติดโทรศัพท์ไปแล้วเขาไม่ค่อยมี
ก็เรียนเองได้
ใช่ใช่
โฮมสกูล
ตอนนี้ก็มี
ตั้งแต่ส่งมานี่ส่งไปกี่รูปแล้วครับตั้งแต่
ผู้ส่ง ไปเยอะแล้วอะ
เป็นร้อยไหมครับ
เป็นนะเป็นมหาปริญญาเก้าตั้ง 2-3 2
วัดนี้เป็นนาคหลวงองค์แรก ของจังหวัดชุมพร
มีนาคหลวงด้วย
มหาเชศิลป์นะครับเจ้าวาดวัดดอน
มหาชัยศิลป์เจ้าว่าวัดดอนก็จบที่นี่
เป็น เนรวัดนี้ครับ อาจารย์ส่งเรียน
ใช่ส่วนมากจะส่งถ้าหนักๆก็เรื่องนี้
อาจารย์คือเจ้าอาวาส
เจ้าวาด
ใช่เจ้าว่าตั้งแต่รูป
องค์แรกครับอาจารย์สุผลองค์แรกเลยครับรูปแรกแล้วก็
ตั้งแต่ รูปแรกจนถึงรูปเนี้ยเขาก็ส่งทำมาตลอด
เจ้าวาดอีกสองรูปก็เขาก็ต่อกันเหมือนกัน
ก็อาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์นี่
เรื่องนี้กับคุณว่าแม่แกกับคุณนะ อ๋อตอนเราบอกคุณมานั้นสร้างกันนี้แหละอาจารย์สร้างกันบันไดเรือน้ำนี่แหละ ตอนนั้นรัตนพรนั้น
มาตรฐานมาหลาย
นี่อาจารย์แกทำว่าต้องอยู่กันตอนสักบ่ายโมงเลยนั้นทำบุญใช้เลยนี่เดิน
ทำกิจกรรมอะไรได้ดีอะ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดปากคลองนะครับ ชื่อเดิมก็วัดปากคลองเทพนิมิตรแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่วัดปากคลองแล้วเพราะ อาจารย์องค์นั้นเขาว่าเจ้าวาดองค์ใหม่เขาว่าเทพไม่ได้มาสร้างก็สร้างเลยเอาแต่วัดปากคลองว่าชื่อมันตรงกับหมู่บ้าน
ที่ปากคลอง
แล้วก็ไอ้วัดนี้คือเป็นวัดที่ให้โอกาส เด็กหรือครอบครัวยากจน พระอาจารย์เขาจะเอา เด็กมาบวชแล้วก็ส่งให้เรียน จนสดก็จบม.3 บางคนก็ไปทางสายพระ เณรบางองค์พอศึกไปก็เรียนไออาชีวะมาอะไรมาอาจารย์แกก็ยังส่งให้อยู่ที่วัด พระอาจารย์แกทำอย่างนี้ตั้งแต่เจ้าวาดรูปแรกครับ บวชเณร ก็ที่น่าเที่ยวก็คือมีรูป ปั้นเสด็จในกรมหลวงชุมพรแล้วก็มณฑปเป็นวัดที่อยู่บนเขาวิวทิวทัศน์มันก็ สวย
มองเห็น300
มองเห็น360องศา
แล้วทางวัดนี้ยังขาดอะไรมั่งครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีเรื่องจะสร้างโบสถ์นะครับยังไอ้ปัจจัยสร้างโบสถ์มันก็หลายล้านอยู่ <laughs> ตอนนี้แกก็หาอยู่
ครับ
ก็วัดคือว่าถ้าไม่มีโบสถ์มันก็ไม่เป็นวัดที่สมบูรณ์ครับ
ตอนนี้มีต่างชาติมาเที่ยว
ตอนนี้ไอ้ นักท่องเที่ยวที่ปั่นจักรยานผ่านมั่งเขาก็มาไหว้สักการะ ที่พระที่มณฑปมั่งก็มาหลวงชุมพรนะ และตอนนี้อาจารย์ก็จะริเริ่มตั้งพระประจำวัน ก็ใครมาจะได้ไหว้เป็น สีมงคลครับ
อยากเชิญชวนใครที่ผ่านมา
เอาใครที่ผ่านมาแถวบ้านปากคลองมะนังตัก ก็ขอเชิญชวนขึ้นมาชม ความสะอาดตาสบายใจมานอนตามบนวัดก็ได้ครับยินดีต้อนรับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับ แบบว่าโมงที่วะตอนนี้
ลุงพองวันก่อนที่ปากน้ำเข้ามายืมตัวนี้ไปบ้าง
เที่ยวไหนได้บ้างนอกจากวัดปากคลองแล้วก็มานี่แล้วไป
ก็ไปแหลมคอกวาง
แหลมคอกวาง
แหลมคอกวางซึ่งจุดนั้นน่ะเวลาเราขายเราก็ขายได้
มีรูปปะการังว่านักดำน้ำไปดำถ่ายไว้
เดิมที
มันต้องสกูบ้าหรือว่า
แต่ความลึกน้ำไม่เยอะฮะชาตินะฮะธรรมชาติสร้างมาแปลกมากนะครับระหว่าง โลมาวาฬซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับกับปลานะครับก็มีความต่างกันโดยลักษณะทางสรีระนะครับปลาเวลาว่ายน้ำหางจะสะบัด ซ้ายขวาแต่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะต่างกันเลย
ก็เหมือนคนเวลาว่ายน้ำคนดำน้ำ
ครับ ใช่ใช่ มันจะต่างกันเลยแล้วก็ อันนี้สื่อสาร ถ้า <coughs> เป็นวาฬโลมานะพวกนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขาจะมีหัวนมอยู่ใกล้ๆช่องเพศตรงนี้ นะ แต่ถ้าเป็นพยูนจะอยู่ใกล้ๆขี้ผู ตรงนี้อันนี้เวลานำเสนอเยาวชนก็มีตัวอย่างมานำเสนอนะครับ สนุกดีสนุกดี นี่ที่เตรียมสไลด์ไว้สไลด์ต้อนรับเด็กจากสุราษฎร์ วันศุกร์นะวันศุกร์ นะครับชื่อยาวมากนะครับ จริงๆอ่ะเจอผมทุกงานเพราะว่างานกาชาดก็เจอผมงาน เมื่อ ต้นสัปดาห์ ลมแรง ต้นมะพร้าวล้มไป2ต้นไอเสาวิทยุสื่อสารของหน่วยงานนี้ ล้ม หักขาดได้ พอสลิงมันใหญ่แล้ว มันยาวเป็นเม็ดเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราได้เม็ดพันธุ์มันมาเม็ดพันธุ์ที่ได้เนี่ยก็ได้มาจากไอ้ตรงอ่าวทุ่งมหาตรงเกาะเตียบเนี่ยแหละ แล้วผมเอามาเพาะขยายพันธุ์รอให้มันหมดคลื่นหมดลม แล้วค่อยเอาไปปลูกใหม่นะครับ แค่ประมาณสัก 6-7 เดือน เป็นแบบนี้
แล้วมันโดนคลื่นใต้ทะเลมันจะไปไหม
อ๋อถ้ามันโตแล้วเนี่ยมันเหมือนต้นอ้อเหมือนกันก็คือลู่ไปตามนั่น ต้น ใบมันอาจจะหลุดขาดแต่ว่าไอ้ส่วนของใต้ดินเนี่ยมันยังคงอยู่มันก็ไม่มีปัญหา นะครับเนี่ยมันเป็นยาสมุนไพรด้วยนะ เคยทำงานกับทาง เภสัชศาสตร์ในม.เชียงใหม่ นะครับเขาเอาไอ้นี้ไปเป็นยา เขาเรียกว่ายา ชื่อสมุนไพรมันชื่อว่าลำพันหางหมูนะ ลำพันหางหมูเพราะว่ามันคล้ายๆกับหางหมูเลย เอาไปทำยาปราบชมพูทวีปแก้ลองโควิด ทันสมัยมาก ทันสมัย
ก็ไปให้อาจารย์วัด
นี่เวลาเขาอยู่
หัวมัน
นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าผมเพาะพันธุ์ไว้เยอะๆผมก็เอาไปปลูกครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นหางหมูนะฮะพอเอารากออกหมดเนี่ยมันเหมือนเป็นหางหมูเขาเอาตรงเนี้ยตรงเง่ามันเนี่ย ไปเป็นยานะครับ ชื่อลำพันหางหมูนะครับ แล้วก็ ทำยาปราบชมพูทวีป แก้ลองโควิด สรรพคุณ ตัวนี้เป็นบ้านปลา ตัวนี้เป็น เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญมากไก่พวก CSR ของพวกบริษัทต่างๆเนี่ยต่างหมายตาเลย คือเดี๋ยวนี้เขาพยายามที่จะหาแหล่งที่เป็นบลูคาร์บอนก็คือกักเก็บคาร์บอนในทะเลนะครับ
หมายถึงว่าขายคาร์บอนเครดิตได้ด้วย
ใช่ แต่ปัญหาก็คือ หลายพื้นที่เขาปลูกและอัตรารอดมันไม่ค่อยดี นะฮะก็เลยยังไม่ค่อยที่จะรับทำกิจกรรมพวกนั้นมากนะ ไม่เหมือนกับป่าชายเลนนะครับ
เอาซื้อที่ทะเลปลูก จะได้ขายคาร์บอนเครดิต
ครับ จัดนะ
ที่เขาเรียกว่าหญ้าคา
หญ้า พยูนก็กินแต่ กินเฉพาะใบที่มันอ่อน เพราะว่าถ้าใบแก่มันจะแข็งจะเหนียวนะครับ เนี่ยเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าหญ้าใบสนไอ้หญ้ากุยช่ายเข็มนะ กุยช่ายเข็มใบนิดเดียวมันมีกุยช่ายเข็มกุยช่ายทะเลชะเงาปลายใบมนปลายใบมีเยอะแยะเลย มีหญ้าใบมะกรูดนะครับ อันนั้นที่เราเห็นก็คือเป็นปลาสอดนะครับ
หญ้านี่ตระกูลเดียวกับทับทิมช้างไหม
คนละเรื่องเลยฮะ
คนละเรื่อง
คนละเรื่องกัน เราไม่เคยกิน
หัวหน้าแล้วเคยทดลองกินนะไหมผมว่าคนโบราณน่าจะ
มันยางเยอะมากเลยก็คือถ้าจับนี่เหนียวมือเลยครับก็เลยไม่นิดเดียวก็ยางทั้งนั้นเลยติดมือ ครับใช่ใช่ ของอวัยวะต่างๆเขา ก็เลยทิ้งดินเอาไว้คราวนี้มันก็เลย มีไอ้พวกผักบุ้งพวกอะไรขึ้นนะ เรามีงานวิจัยหลายอย่างแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะ เชิญทางโน้นฮะ
หมายถึงว่าพอ30แล้วมันก็โตได้แค่
ก็ที่เคยวัดที่เคยมีรายงานประมาณ60ขึ้นไปนะ
60 70 80อยู่ประมาณนั้น
ต่อล้าน
อันนี้ตัวเมียครับ เราดูตรงว่าดูจากหางครับหางสั้น ถ้าเป็นตัวผู้จะหางยาวยาวมาเป็น
อ๋อ
คือเต่าอ่ะถ้าแต่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์แล้วนะครับวัยเจริญพันธุ์ก็คือถ้าเป็นอายุเนี่ยประมาณ8ปีขึ้นไปนะครับตัวผู้หางจะยาวออกนอกกระดองเห็นชัดเลยแต่ตัวเมียเนี่ยหางจะไม่โผล่
ตัวโน้นล่ะผู้หรือเมียครับ
ตัวเมียเหมือนกันฮะ
อ๋อถ้าตัวผู้จะมีหางออกมา
หางยาวครับ
เป็นปลา ตัวนะครับตัวนี้ อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้15 ปีขึ้นไป
แล้วแบบนี้ถ้ารักษาหายแล้วเราพาไปปล่อยลงธรรมชาติ
ก็ต้องอยู่ได้เต็มที่เลยครับ
แล้วมันจะไปถูกพอมันอยู่ตรงนี้นานๆ
คือ เราแค่เหมือนเป็นตัวช่วยเขาหน่อย
ครับ เผื่อญาติเขารออยู่
เราให้พวกปลาข้างเหลืองปลาอะไรเป็นปลาสับ
ปลาตายหรือปลาเป็น
ปลาตายฮะ
ปลาตาย
จริงๆควรจะให้ปลาเป็นเหมือนกับ ปลาอะไรสดๆใหม่ๆในหู ในบ่อเลยมันไล่กันกินแล้วก็ปลามันยังกินเล่นๆได้ แต่เต่าอ่ะถ้าเป็นพวกเต่าตะหนุ
บ้านที่เราวางไว้เฉย บ้านที่วางไว้เฉย
นะครับ เต่าตะหนุเนี่ยเขาจะกินแต่พวกปะการังอ่อนพวกอะไรต่างๆในซอกของแนวปะการังมันจะอยู่อีกถิ่นอยู่ในแนวปะการัง นะเพราะฉะนั้นแนวปะการังจะไม่ค่อยเจอเต่าตะหนุ นะจะเจอเป็นเต่ากระซะเยอะ แบ่งเป็นครับ
ไปสกีวิลล่าเนี่ย ไปเจอแถวนั้นแหละ
แต่ว่ามันเจอ
เราไม่มีส่วนที่ เป็นให้เขา
เป็นบางพื้นที่เราก็ทำไว้ให้เขาได้ขึ้นไปเกยไปซบนะแต่ว่าไอ้พวกนั้นนะมันจะหมักเชื้อโรค อันนี้เราต้องถ่ายน้ำทุกวันคราวนี้พอมีดินอยู่เนี่ยดินนะมันจะเป็นตัวซับไปพวกจริงๆถ้าเป็นเต่ามันก็มีกัดกันบ้างนะฮะกัดกันบ้าง อะไรพวกนี้มันจะได้ไม่นั่น
เลือดออกเลือดอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เลือดออก
ก็เลือดสีแดงปกติเหมือน
ครับ
มนุษย์
คือเวลาเราเลี้ยงหนาแน่นนะมันจะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อ น่าจะโดนในเครื่องมือประมงหรือว่าพวกเศษขยะเศษอะไรพวกนี้มาพัน เต่าตะหนุเนี่ยเกล็ดบนกระดองมันจะชนกันเหมือนกับกระเบื้องปูพื้นแบบนี้แต่เต่ากระเนี่ยมันมีการซ้อนทับกันเหมือนกระเบื้องมุงหลังคานะแล้วก็มันจะลายลาย ถ้าจับดูที่ปากเหมือนปากเหยี่ยวนะฮะชื่อ common name มันเลยเป็น hawkbill turtle เป็นเต่าปากเหยี่ยว ชอบอยู่ในแนวปะการังไอ้ตัวนี้จะดุ จับไม่ดีแว้งกัด น้ำที่มันออกมาจาก คลองแก้มลิงมันขุ่นข้นเลย นะฮะบางทีน้ำปนน้ำจืดมามั่งปนน้ำทิ้งน้ำเสียมามั่งหลายอย่าง
มันก็บรรยากาศดีนะเหมือนผมไปปวด
โน่เขาจะถ่ายรูป ตามมาตามพยายาม อุ้ย